สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับผมแสนสถานพีเคครับผมสุดรอคือเก่าครับผม
โอ้ยว่าสุดหล่อต่อดอกเหมยเพ็ญนภาสมสุขค่ะพี่น้อง
แสนสถานพีเคแสนชัยครับพี่น้อง
ดอกเหมยเพ็ญนภาสมสุขคนสวยที่สุดในโลกค่ะ
ชนะเลยครับ ผ่านเถียง
นะเอามื่อนี้กำลังเดินทางไปใส่คายแสนสถาน
มื้อนี้กำลังสิเดินทางมาเอาเงินมามัดจำ
หมอลำ
หมอลำครับผม
เอาเงินมาหมอลำเอาเงินมาบัตรจำเจ้าภาพ
เอาหมอลำเอาเงินมามัดจำเจ้าภาพครับ
แมนค่ะตอนนี้นะคะเรากำลังเดินทางไปที่
เจ้าภาพนี้ เหมือนเจ้าภาพคนนี้นี่รวยครับเลย
ด้วยครับ
จะเบิ้งในเปียงสองข้างทางเป็นเห็ดปลาอ่อยปลามัน
เปิด
ของเพิ่น
ของเราเบิดบ่เนี่ย
แม่นของเพิ่นหมดเด้นี่
ของเพิ่น
ของเพิ่นหมด
ของคนอื่นน่ะบ่
แม่น
ว่าหรือว่ามันของเจ้าภาพมื้อนี้เนาะ
เจ้าก็เบิ้งในเปียงสองข้างทางนี่
อ่ะสำหรับมื้อนี้นะคะห้าสองคนกะกำลังเดินทางไป
อย่าเพิ่งบอกอย่าเพิ่งบอก ที่บ้านเจ้าภาพ
บ้านหยังซื้อว่าบ้านหยัง
นะครับ จำบ่ได้บ้านเจ้าภาพท่านหนึ่งล่ะ
หูจักจะว่าเลี้ยวมาทางบ้าน
อยู่สารคามนี่ล่ะ
แน่ อุบไปก่อน
โอเพชรอ่ะ
เอาก็จะบอกว่าท่านได้บอกเนาะ
ก็บ่อยากบอกไหม
ก็บอกแหน่บ่บอกเพิ่นสิฮู้ติเนาะ
เอาให้เพิ่นเห็นหน้าก่อนตอนยังรู้นะว่าเป็นเจ้าภาพท่านนั้นคือผู้ใด
เดี๋ยวเราเดินทางกันไปใกล้จะถึงแล้วนะคะตอนนี้นะคะ
ใกล้แล้วครับเหลืออีกกิโลเดียวครับ
อาจจะภาพคือไผเดียวเฮา
เดี๋ยวไปเห็นก่อนครับบ้านเจ้าภาพท่านนี้ครับ
เดี๋ยวไปเห็นเจ้าภาพก่อนนะคะเดี๋ยวจะได้รู้ว่าการที่หมอลำเอาเงินมามัดจำเจ้าภาพนี่เป็นจังได
แมน มันบ่แมนเรียงง่ายเด้
เอาบอกใบให้นิดนึงว่างานวันที่30 ตุลา
ตุลานะครับ งานวันที่30 ตุลาคมนี้นะครับผม
ค่ะ
อีกเดือนเดียว
เดือนเดียวจังไหน มื้อนี้มันวันที่เท่าไหร่
30 กันยา
อ๋อ อีกเดือนเดียว
อีกเดือนเดียวด้วย
อีก1 เดือนนะคะที่จะถึง นะคะเดี๋ยวเรามาติดตาม
ใกล้แล้วเด้
ขับต่อไปอีก800 เมตร
เอาเลข800 เมตรบ่ เอาเป็นว่าเดี๋ยวเราจังเบิ่งชมหน้าเจ้าภาพ
อ่ะรอติดตามตอนต่อไป่
นี แค่นาทีมาหอดแล้วค่ะพี่น้อง
ฮอดแล้วครับผม
มาหอดบ้านเจ้าภาพแล้ว
มาถึงแล้วครับนี่คือบ้านเจ้าภาพป๊อดหลังใหญ่หลังงามเดี๋ยวถอยออกมาถอยออกมาก่อน หลังใหญ่หลังงามหลังตัว
นี่บัวเจ้าภาพที่เจ้าวาน
นี่แล้ว
ที่รถมาบางหนึ่งทีเป็นของข้าเจ้าเบิด
แมน
เห็นบ่
เอาเดี๋ยวถามน้องเขาก่อน
อุ้ยนี่เด้อ
สวัสดีครับไป
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ไซนอกครับผม
เอ้า บักละ
เดี๋ยว
มันผู้ใดขึ้นมาเล่นเฮียนเพิ่น
ฮะ
เฮียนมันเฮียนผู้ใดครับนี่
อันเพื่อนก็จะครับผมยางมาเอาหยางง่วง
ยังมาเอาหยาให้งัว
ยังเอาอย่างเห็นว่า เอาเจ้าของเฮียนไปใส่ครับ
เอาเจ้าของเฮียนไปใส่ครับ
จักครับไปทางไหนบุ
อ๋อ
อ๋อ
เว้าเรียน
เจ้าของเฮียน
สวัสดีครับผม มื้อนี้
สวัสดีค่ะ
สวัสดีน้องตุ้ยด้วยนะครับผม
นะคะ
พี่หล่อเมยมาเยี่ยมนะครับผม
นะเยี่ยมยังไงบ่ได้มาเยี่ยมผู้ป่วยนะคือบ่มาเล่นน้ำมาดิโอ้
ผมมาเรียนน้ำ
มาเล่นน้ำมายามมาหาตัวเนาะ
ย มาอยากมาหา น้องตุ้ยนะคะกับ
นี่ครับ
วิมาน
นี่ครับผมป๊าด
หลังใหม่เป็นวิมานเลยพี่น้องเพราะว่ามันหลังใหญ่แฮะ
ต้องเบิ่งไกลๆต้องเบิ่งไกลๆ
เห็นตั้งแต่อยู่ในรูปนึกว่าหลังใหญ่ปานนี้เนาะที่แรกๆเนาะ
แม่น
ที่ไม่แห่งบ้านเฮียนหลังนี้ว่าเป็นอยู่ข้างในบ่
แม่นเด้อตอนแรกว่าเป็นเรือนหลังนี้อยู่ข้างใน
แม่น
เออ
บ่ได้แท้อยู่ติดถนนเลย
นี่ครับ
ตอนขี่มาเลี้ยวหาตั้งแต่นั้นแทงน้ำใหญ่ ไทยไปดูพี่แทงน้ำใหญ่
ฮะ นี่ครับ
แทงน้ำใหญ่อยู่ไสเงี้ยนตุ้ยอยู่นั่นแหล้วนะ
เห็นแล้วเนาะเห็นในคลิปตลอดแม่แทงน้ำนี่แม่
เป็น signature
แม่นครับ
ของเฮือนเลย โอ้โห อาเชิญเลยค่ะเอามาทางไหนก่อนค่ะแขก
มาครับ
ไม่ครับ
นี่
ถ้าอยู่ที่ว่าฝนมาตกนะครับ
เข้า
ฝนบ่ตกแต่ว่าก็ครึ้มตลอด
ไม่เอาค่ะว่าเป็นหยังค่ะพอดีเอ้า มันผู้ใดสั่นไหม
อุ๊ย อุ๊ย
คือตอนอย่างนี้ค่ะ
อุ้ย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 
อุ๊ย นี่ครับผม
ถ้าเงี้ยนเขาเจ้ากินเขาวให้แล้วครับว่างั้นเลย
อืม
กินข้าวก็แล้วค่ะกินแต่ข้าวค่ะกับบะหมี่นะคะ
โอ้
กินได้ข้าว
กินแต่ข้าว กับ
กินเลยกินข้าวกับอันน้ำแข็งจ้ะ
เก็บแล้ว กิน กับสเปียได้บ่นี่อันแนะนำตัวก่อนค่ะ
แนะนำตัวคือยังแนะนำตัวอยู่สันเลียนนะ
สวัสดีค่ะเด็กหญิงสุริรัตน์บัวทัศรีค่ะชื่อเล่นชื่อน้องเคสนะคะ
นี่
สวัสดีค่ะ นางสาวพิชาศรีกุลหาดค่ะ ชื่อเล่นชื่อน้องตอมค่ะ
เอาผู้หนึ่งคือนางสาวผู้หนึ่งคือเด็กหญิง
ผู้หนึ่งคือเด็กหญิง
เอาว่าท่านอยาก
เออ
เอาคือเด็กหญิง
อายุหลายอยากเป็นเด็กหญิง
เอาเจ้าเด้อซั่น
อ๋ออยากเป็นเด็กหญิง สวัสดีค่ะเด็กหญิงเพ็ญนภาจิตงามค่ะชื่อน้องดอกเหมยนะคะอยู่ห้องป.2/1 ค่ะ
<laughs> เอานี่เด้อซั่นเด็กชาย
ครับอันนี้แนะนำตัวแล้วครับ
อ๋อแนะนำตัว
อ๋อแนะนำตัวแล้ว
เอาแนะนำใหม่เนาะเด็กชายเนาะดช
เด็กชายเลยน้องชื่ออะไรน้องชื่ออะไรชอบอะไรอวัยวะ
ให้ผมเรียนอยู่บ่
<laughs> นี่นะครับผมก็มาเที่ยว มา เล่นนำน้องตุ้ยนะครับ
เนียนค่ะ อุบรรยากาศดี
สุดยอด
อยู่ติดถนนเลย
นี่ถนน
ไป เฮ้าขออนุญาตเข้าไปเบิ่งเฮียนเจ้าภาพ
ไป
เชิญเลยครับผม
เมย
เปิดไฟ
นี
เมย ขาก่ลับเฮาต้องคุ้มเด้อขากลับผู้ละคันรถหลายคันโพดเพิ่นคือสิบ่ได้ใช้
พรีเมียม คอย
แม่น
ขอจองอีกกระป๋องล็อกหน่อยนี่เด้อ
เออเอารถเฮาจอดไว้นี่ล่ะข่อยขี่มอไซค์กลับ
เชิญเลยครับผม
ปาดนี่ครับผม
โอ้โห
ได้ยินข่าวว่าพี่เหมยว่าจะอีกหลังหนึงเนาะ
เอ้าผู้ใดคะเนี่ย
อันนี้
เอา
เอื้อยบ่เอื้อย
ย่าย
สวัสดีค่ะ
บ่ มันเอื้อยบ่
อันนี้ย่ายอันนี้ย่าย
เออ
เด็กหญิงกงตาราชโคตรค่ะ
ได้กินน้ำมูอยู่บ่
ค่ะเด็กหญิงดวงตาแล้วก็พี่แม่สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
นี่ค่ะคุณแม่นะคะคุณแม่ของน้องตุ้ยเจ้าของบ้านหลังนี้เลย
ครับผม
เพราะว่าเอียดให้แม่มันบ่
ครับ
ให้ได้แม่อยู่ผู้เดียวเจ้าของก็ต้องอยู่บ่ไม่จะได้
โครงการเขตนอนนอนบ้าน
กับเตนอนนะคะ อีแม่เป็นยังไงคะดีใจบ่ลูกเฮ็ดเฮียนให้
ก็ดีใจพี่น้องดีใจแฮงเพราะว่าเลี้ยงลูกมาคนเดียวกะลูกบ่เกเรบ่ทะเลทลายแม่พี่น้องเพิ่นเป็นคนดีตั้งใจเรียนมาเพิ่นบ่ได้เรียนสูงดอกแต่ว่าเพิ่นน่ะ เอาประสบการณ์นะการทำงานเพิ่นบ่เล่นบ่กินบ่เที่ยวเพิ่นได้เงินมาเพิ่นก็มาส่งแม่แหน่ใช้ซื้ออยู่ซื้อกินแหน่แล้วก็ มาเพิ่นว่าแม่อยู่บ้านลำบากแต่กี้ อันน้ำท่วมเรือนสาน้ำเบิดคืนบัดทีนี้เพิ่นเลยเว้าแต่ใดล่ะเพิ่นเลยว่า แม่ว่าเป็นหยังเนี่ยเดี๋ยวผมสิเก็บเงินเฮ็ดเรือนใหม่ให้อยู่
ค่ะ
บัดนี้ก็สมความปากเพิ่นเว้าล่ะพี่น้องได้บ้านหลังใหม่หลังบักใหญ่มาเด้อพี่น้องวันที่ 30
ตุลา
30 ตุลาคม
ตุลาคม ขึ้นบ้านใหม่พี่น้องก็สิเอาลูกสาวคนสวยนี่ล่ะเพิ่นมา
ค่ะ แม่นค่ะ
พาม่วนพาแม่แม่ FC เพิ่นม่วนนำกันผู้ใดอยู่ใกล้เคียงอยู่ไสกะแวะมาได้เด้อพี่น้องเด้อ
โอ้สุดยอดค่ะ
ครับผม
มามวนซืนโฮแซวนอกกันวันที่30นี้นะแต่ว่าตอนนี้ถ้า
แม่ติดแอร์
ติดเลย
ว่าถ้าได้ขึ้นพิธีขึ้นบ้านใหม่ กะ
ยังไม่ได้มาอยู่
ยังว่าท่านได้สามารถอยู่ได้หรือนอนค้างคืนได้นะคะ อันนี้เป็นโซนของห้องครัว
ของครัวครับผม
นี่
ห้องนอนแม่บ่ได้เอา
อู้ใหญ่ค่ะ
นี่ครับ ไม่
ที่จริงแล้วมองนี้ก็อาจจะเป็นหมองรับแขกนั่มก็ได้นะคะหนูก็อาจจะได้นอนที่
ไม่
นอนเรื่องสิ่ง
นอนอยู่ตรงสิ่ง อันนี้เป็นห้องครัวนะคะบ้านหลังนี้มี หนูเบิ่งจากในคลิปแล้วมี3ห้องห้องนอน2ห้องน้ำนี่ก็เป็นห้องน้ำนะคะ
ห้องน้ำนะครับ
ห้องน้ำรวม
นี่ครับ
อันนี้เป็นห้องน้ำร่วมนะคะ ทำไว้เพื่อ FC แม่ๆพี่ๆน้องๆบ้าน TK มากันสิได้มาพักนะคะ
ห้องนอนลูกชาย
อันนี้เป็นห้องนอนของน้องตุ้ยใช่ไหม
อันนี้ของครัว
เป็นติดทีวีติดหยังไว้แล้ว
ซื้อมาใหม่ละ
อ่า
ทีวีไง
โปรโมทเพิ่นนั่นช่วงโปรโมชั่นมันถือ
อันนี้ก็เป็นห้องน้ำในตัว
ห้องน้ำเพิ่นแกะกระจกออก
แม่นครับ ควายละแก้วติดที่หลังในใส่
เพิ่นสิเอาอันกระจกไม้ใส่
ห้องน้ำในตัวนะครับ
ซื้ออุปกรณ์มาแล้วแต่ว่ายังบ่ทันได้ติด
นี่เป็นห้องน้ำในตัวนะคะโอ้สุดยอดอีหลี
ห้องน้ำส่วนตัว
ด้วยวัย 22 ปี สามารถมีเฮี้ยนหลังแบบงามปานนี้ได้พี่น้องด้วยน้ำพักน้ำแรงของเจ้าของการที่สิว่าเจ้าของผู้เดียวก็บ่แม่นดอกเนาะน้องสาวนำเนาะ
ครับผมหลายๆคน
ผู้หญิงเคียงข้างเนาะ อันนี้ก็จะเป็นโซนห้องนอนอีกมั้งปะ
อันแม่บ่ได้เอากุญแจมา
อันนี้ของแม่เพื่อนล็อกไว้
อ๋ออันนี้ของแม่
ห้องแม่กับห้องน้องตอง
อันนี้ล็อกไว้
อันนี้ห้องน้องตองค่ะ
ล็อก ล็อกไปเบิด
หลอกไปหมดแต่ว่าหนูมีวิชาวิเศษสามารถหายตัวเข้าไปในประตูได้ออกไปได้
นี่นะครับว้าสวรรค์บ้านน้องครับผม หลังใหญ่หลังโตหลัง
ต้องอยู่หลังบ้าน
สุดยอดมาก
งามนะครับกว้าง
แต่
นะคะ
ขวางมากนะครับผม
บ้านมันทำความสะอาดเขาได้
วันที่30นี้ก็จะขึ้นบ้านใหม่แล้วนะครับ
วันที่ 30นี้ ให้ได้ว่าถ้าเกิดว่า บ่สอดแจ้งบ่เลิก
สอดแจ้งได้บ่ครับ
แม่นครับ
โอ้ย
<laughs>
ไม่ได้ถามกันไม่เงียบ
แม่นค่ะ ถ้าเจ้าภาพบ่นอกบ่เลิก
ผมสินั่งเบิ่งหมอลำเหรอมื้อนั้น
นะคะ
พี่เมย์มีอีกมือนึงนะจ๊ะมันเกิดหนูก็ตอม
ใช่ไหมคะวันไหนคะ
23 24มกราคมปีหน้าค่ะ
โดนเนาะ
ถ้าสิจัดเลย
บอกเพื่อไว้เจ
ปีหน้า
ว่า
จองคิวไว้จ้ะ
จอง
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 ตัวไว้
คิวไว้
ปีนี้เล่นปีหน้า
จองปีนี้เล่นปีหน้านานเห็นบ่พี่น้อง
อืม
มา หมอลำมามัดจำเจ้าภาพนี่มางานที่แล้วก็สิมางานเดียวได้งานขึ้นบ้านใหม่บัดนี้ได้งานที่สองพร้อมพี่น้องเป็นจังไดนี่ละมือฟุกของเฮา
สุดยอด อืม
นะคะโอ้สุดยอดอีหลีบรรยากาศดีมาก
ให้ ให้หมอลำมาจำเจ้าภาพแต่ว่าจ้ะ
แม่นค่ะกับหมอลำสิมามัดจำเจ้าภาพแล้วค่ะตอนนี้เจ้าภาพว่าจะให้มัดจำเท่าใดก็ให้เฮาอยู่บอกราคากัน นะคะเล่นแล้วแล้วก็หมอลำจ่ายเงินเจ้าภาพค่ะพี่น้อง <laughs> ดีบ่
ก็เคียงเสียงเวทีก็ยกให้เจ้าภาพเลยเอากลับแต่โตเด้
แม่นค่ะ กัดแต่ตัว มีหน้าที่ล่ำแล้วก็
<laughs>
ทำแล้วกับเมื่อเลย
ถิ่มของไว้นี่เบิดแม่นค่ะแล้วก็เมียเลย
แม่นครับ ลำแล้วก็เมียเลย
ก็เฮ็ดดีเนาะไปแต่เจ๊งไปนานนะพวกเฮา <laughs> นะคะอ่ะยังไงก็ฝากนะคะฝากติดตามนะคะอ่ะน้องเคสฝากผลงานตัวเองด้วยค่ะ
กะฝากพ่อแม่ติดตามช่อง YouTube แล้วก็เพจน้ำเนื้อจ้าเพจน้องเคสชาแนลแฟนเพจนะคะแล้วก็ช่อง YouTube น้องเคสชาแนลนะคะ
ต้องบอก
ขอบคุณทุกท่านด้วยนะคะ ที่เพิ่นฮักเพิ่นเมตตามือไปงานพี่ดอกเหมยเพิ่นกะ มีคนแบบว่า เขาจั่งใดอ่ะเพิ่นกะฮักเพิ่นกะเมตตาจั่งซี้นะจ้าเพิ่นกะ แบบว่าจั่งใดล่ะแฟนคลับเพิ่นกะแบบว่า ให้ผลตอบรับดีจั่งซี้นะจ้าหนูกะ จั่งใดสิว่าจั่งใด <laughs> ดีใจแรงจ้า
ก็ดีใจ
ครับ
ดีใจแบบว่าเว้าบ่ออกที่แบบว่าแฟนคลับพี่ดอกเหมยเพิ่นก็ฮักก็เมตตาพวกหนูจั่งซี้นะจ้าก็ขอบคุณหลายๆเด้อจ้าขอบคุณทุกความรักความเมตตานะคะ แล้วก็ขอบคุณที่เข้ามาติดตามด้วยนะคะ
นี
ครับผมน้อ่งตุ้ยครับ
น้องเคสนะคะน้องตุ้ยค่ะ
ครับผมก็ขอบคุณทุกคนนะครับผมแล้วก็ฝากติดตามผลงานนำแหน่เด้อครับผมผลงานของ
ไปแม่กระตอบ
ทุกๆคนนะครับผมของน้องๆทุกคนนำนะครับเพราะว่าผมก็ พยายามสร้างผลงานออกมาเรื่อยนะครับให้กับ FC ให้กับแม่ๆทุกคนนะครับผมได้ติดตามนะครับผมลุยเต็มที่ครับผม
นี่สุดยอด
ครับ
ไปแม่เพชร
มากเลย
เอาหมอลำหน่อย
ฮะ
อ่า
เพิ่นอยากอายซั่นแหล้ว
อยากอายอยากสิไป
เออเอามาล่ำหน่อย
เอาเว้า
ว่านะ
บ่
เป็น
ก็ฝากติดตามเพจนะคะกระต่อม
นักร้องอยู่วงคุณ
Channel นะคะ ตอนนี้ก็ติดทา cover เพลงให้อ้ายทาอ้ายพาไปจ้ะแล้วก็
ไหว้สวยๆ
อืม
งานกับมีงานน้ำอ้ายจ้ะ
ผู้จัดการเนาะ
ผู้จัดการ
มีงานอะไรผลงานเพลงอะไรคะที่หนูจะไป cover
เนี่ยอันเสียงก็ว่า
เพลงเอาลองลองดูจักท่อนหนึ่ง
เขา เว้
หนึ่งสองสาม
อันร้องเลย
อันนี้ดึงดึง
เขาบ่ได้
เขาบ่ได้มีใจ เขาแค่มีเน็ตโอ้ยว่ากัน มันกันแล้วจากไง
เพิ่นเขิน
ครับผม
อ่ะเล่าเขินเล่าเขิน
ครับผม รอติดตามนะครับ
ค่ะ
ค่ะ
เราติดตามได้นะคะผ่านทางช่องน้องอะตอม
เพจแอ
ครับ ในช่องอันนี้ก็มีครับ
อ๋อสรุปเลยมีจักช่องครับ มีหลายช่อง
หลายครับ <chuckles>
หนูมีแค่เพจอะ
หนูมีทางเพจติดตามหนูผ่านทางเพจก็ได้
ค่ะ
นะคะเอาคุณแม่ครับปัจจุบันคุณแม่ฝากช่องคุณแม่นำมาที่นี่
โอ้ยคุณแม่บ่มีช่องคุณแม่ก็ขอบคุณสำหรับ FC ของดอกเหมยแล้วก็ FC ของตุ้ยนุ้ย TK แล้วก็น้องตอมเด้อค่ะ ที่ติดตามและสนับสนุนมาตั้งแต่เริ่มแรกหลายๆปีมาจนฮอดเท่าซุมื้อนี้เด้อพี่น้องก็ยังเหนียวแน่นอยู่คือเก่า FC TK ของเฮาก็ขอขอบคุณหลายๆแม่ก็บ่ได้มีหยังตอบแทนก็ ดีใจหลายพี่น้องปลื้มใจที่ยังฮักยังหอมตุ้ยนุ้ยแล้วก็เข้าใจลูกๆสุผู้สุคนจนมาฮอดมื้อนี้ก็คุณแม่ก็ขอขอบคุณหลายๆเด้อค่ะ
ครับผม
บ้านสาธุ
สาธุ
นะคะ มีความรู้สึกว่า ดีใจค่ะ ที่ได้เข้ามาสัมผัสครอบครัวนี้นะคะแล้วก็ได้เข้ามาสัมผัสวัยรุ่น100 ล้านนะคะวัยรุ่น
บ่ทันฮอดครับ
ว่าท่านในหอดบ่เอาปีหน้าปีเหือ
ยกมือใส่หัวต่อไป
นะคะ สำหรับน้องๆกลุ่มนี้ก็เป็นอีกหนึ่งกลุ่มนะคะที่เขากำลังย่างก้าวไปนะคะกับขอแห้งใจพ่อแม่พี่น้องนะคะ ทั่วไทยเลยก็แล้วกันนะคะซอยสนับสนุนให้เด็กไทยรุ่นใหม่ของเรานะคะได้มีกำลังใจสู่งานต่อไปแล้วก็นำผลิต ผลงานใหม่ๆออกมาให้พ่อแม่พี่น้องนะคะได้เบิ่งอยากให้น้อง ไลฟ์สดหรือว่าเฮ็ดในรูปแบบใดกะจังใดก็สามารถคอมเมนต์บอกได้นะคะผ่านทางช่องของน้องตุ้ยน้องเคส หรือว่าน้อง กระตอมก็ได้นะคะจังใดก็ฝากไว้นำกันแล้วกันนะคะ สำหรับ FC ดอกเหมยนะคะ ขอบคุณมากนะคะสำหรับความฮักความเมตตาที่มีให้กับดอกเหมยพัฒนาสมสุขด้วยดีเสมอมา แล้วดอกเหมยขอกราบขอบพระคุณสำหรับครอบครัว TK ด้วยนะคะ ที่รักและเมตตาดอกเหมยมือเปิดวงก็ได้พวงมาลัยได้ช่อดอกไม้ได้หลายอย่างเลยจากครอบครัว TK นะคะกราบขอบพระคุณด้วยนะคะสำหรับวันนี้เดี๋ยวเราสิมาลองบอกกันเบิ่งว่าสิเป็นไปจังใดงานวันที่30ตุลานี้เดี๋ยวติดตามคลิปต่อไปก็แล้วกันนะคะ ขอบคุณมากค่ะ